ดราม่าอีกมั้ยเพจ FIVB เปลี่ยนภาพปกให้แล้วแต่งานนี้เพื่อนบ้านอาจกรี๊ดภาพหลังจากที่กลายเป็นประเด็นก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการเลือกรูปภาพขึ้นปกในเพจ Volleyball World ที่ใช้รูปของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยทั้งที่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแถมทีมที่เป็นแชมป์ในปีนี้อย่างทีมชาติอิตาลียังไม่ได้ถูกนำภาพมาเปลี่ยนบนปกถึงขนาดที่ตีเทา สองร้อยสี่สิบเจ็ด สื่อดังในเวียดนามเคยออกมาตั้งคำถามถึงความเหมาะสมถึงการเลือกรูปปกขึ้นว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีก็ยังไม่ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกบนหน้าแรกของ เฟซบุ๊ก แม้จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง มีทีมชั้นนำจากทั่วโลกร่วมแข่งขันแต่สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกก็ยังคงใช้รูปทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นภาพหน้าปกนับตั้งแต่ทีมนี้ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศโดยถูกโพสต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนจนถึงปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเรื่องนี้ทำให้แฟนนักตบลูกยางสาวบ้านเราไม่พอใจกับประเด็นดังกล่าวเนื่องจากมองว่าเป็นเรื่องของทางฝ่ายจัดการแข่งขันที่กำหนดรูปและคอนเทนต์ทั้งหมดในเพจหนำซ้ำทีมวอลเลย์บอลสาวเวียดนามก็ไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันนี้เหตุใดถึงต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอย่างไรก็ตามล่าสุดทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้มีการเปลี่ยนภาพปกดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแต่เป็นภาพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเหมือนเดิมในจังหวะที่ฉลองชัยชนะหลังจากที่สามารถพลิกเอาชนะตุรกี สามสิบสอง เซตในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง พร้อมด้วยข้อความทีมชาติไทยภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดพันข้อความงานนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่แต่ทีมเดิมและอาจสร้างความเจ็บช้ำอีกครั้งให้กับสื่อเจ้าดังกล่าวหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็เคยทำคลิปสุดพิเศษให้กับทีมชาติไทยพร้อมทั้งข้อความพวกเขาไม่ใช่แค่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกแต่ทีมไทยสร้างความประทับใจให้โลกด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและเสน่ห์ของพวกเธอถือเป็นการตอบคำถามสื่อเพื่อนบ้านที่ตั้งคำถามได้อย่างเจ็บแสบมาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องวอลเลย์บอลแฟนคลับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆก่อนใครขอบคุณที่รับฟังจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ